วันนี้เราจะพามาดูทีมงานแม่บ้านทำความสะอาดบ้านรีโนเวทหลังนี้เป็นบ้านสองชั้น
บ้าน เราจะเห็นเศษฝุ่นเยอะมาก ตรงกระจกก็จะมีพวกคราบกาวพวกคราบสีติดอยู่นะคะ
เริ่มต้นขั้นตอนแรกพี่ๆเขาจะใช้อุปกรณ์ดูดฝุ่นดูดเศษฝุ่นก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ๆเขาป้องกันไม่ให้เศษฝุ่นหรือว่าละอองฝุ่นฟุ้งออกไปข้างนอกนะคะ ดูดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวด ก็จะใช้อุปกรณ์ดูดฝุ่นดูด ตามด้วยผ้าเปียกที่ลงน้ำยาเรียบร้อยแล้วก็เช็ดตามด้วยผ้าแห้ง ลิ้นชักที่บ้านมีกี่อันพี่ๆเขาดึงออกมาเช็ดหมดเลยนะคะ ต่อมาก็มาถึงงานกระจก งานกระจกนี่เราจะเห็นได้เลยว่ากระจกที่เช็ดแล้วก็จะมีความใสและเงา ต่อมาจะเป็นงานห้องน้ำนะคะ ในห้องน้ำจะมีพวกคราบซิลิโคนคราบกาวเยอะมาก พี่ๆเขาจะเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะ ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นขั้นตอนการถูพื้นแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้พี่ๆเขาจะเก็บเศษฝุ่นก่อนแล้วก็ใช้อุปกรณ์ขัดพื้นตาม พี่ๆเขาทำงานกันแบบรวดเร็วมากนะคะ ทีมงานมืออาชีพนะ เราจะเห็นกันว่าทีมงานทำงานกันแค่ไม่กี่คนเองนะคะ แต่ทำบ้านทั้งหลัง ขัดพื้นเสร็จแล้วก็หลังทำความสะอาด เราจะเห็นได้เลยว่าบ้านสะอาดมาก แล้วก็ใสเงามากนะคะ เรียกใช้บริการโอวาทเมดไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีแต่ความพึงพอใจนะ นึกถึงบริษัททำความสะอาดนึกถึงโอวาทเมดนะคะ